เห็น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมฟอสซิลสยิวกิ้ว ผมมีรักให้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน
แตกไปดิ แตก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  แตกแล้ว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 โซลาร์เซลล์แตกแล้ว โอ้ไม่โดนเลยเหี้ย
ผมไปสยามผมไปเจอคนสวย
แตกแตกแตก
เธอเป็นอาหมวยมากับเสื้อสายเดียว
หวยไม่มี มึงโดดหาทางออกเลย
และที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์
แตกไปดิสัตว์
สวัสดีครับ ผมยังโสดนะครับ
เฮ้ยเชี่ยไม่แตกวะ
คุณชื่ออะไรครับ คุณยังโสดใช่ไหม ผมอาจไม่รอไม่รวยเหมือนใครแต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณ
แตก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 
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้
โดนไม่แตก
ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาส์เพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ
โดนแตก นัดสไนแตกสไนแตกนัดไปเก็บนัดไปเก็บ
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ
แตกแตกแตกไอ้เหี้ยพารากอนในสัตว์ -125
yes แน่นอนคนนี้
แตกตวง
yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน
ถนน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 แตกแล้ว
เหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อน ปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes
แตกแตกแตกบวก20 แบบบวก20อยู่ไหนวะอีกคนอะ เกิด3อยู่ไหน โอเคเกิดใต้ เขียว เฮ้ยโดนไอ้เหี้ย แตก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 เสื้อฟ้าแตก ไหน
Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้
แตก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 แล้วแตกแล้ว
yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่ต้นไม้แตกแล้วมันมาหินขาวแล้วหินขาวเล็ก
yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้
ไอสัตว์ยิงกูอยู่ไหนวะ
yes แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกูหลายดอกแล้วไอสัตว์
อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes
มันใช้พี่เหรอ
เอพีมีพีกับวีเอส
โอ้ยเปิดเยอะไปแล้วบางที
แตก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 หินแตกหินขาวแตก
เกิดสามสองตัว
เฮ้ยหลัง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 เข้าพีหลังเข้าพีหลังพีเข้า แตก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 
ไอ้เหี้ยยิงไม่ออก
ระวังมันดันไปแล้ว
แตกเดี๋ยว
คนเมื่อกี้แม่งไปอยู่ดีๆแม่งกระตุกเฉยเลยเหี้ยตึงที่หาย
โห เยอะเยอะมากอ่ะ
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้
เกิดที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 
yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนเข้าเว็บยูพรดู
โอ้ยแตก เลย
reference ก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
yes yes Oh yes, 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 yes.
แตกสาม แตกสามอีก แตก อีกแตกอีก เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วไอ้สัตว์เคส ก็บอกเก็บสองนะครับ ลาโต้ครับลาโต้ ลาโต้ครับ ลาโต้ครับ ว่าไงครับลาโต้ ว่าไงครับลาโต้ครับลาโต้ปิวครับ ไอ้เหี้ยกูว่าไอ้สัตว์ชิ้นนี้เก็บของชิ้นนี้เก็บของได้ปืน IMI ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดเต็ม ไอ้เหี้ยลูกหมดไอ้สัตว์ลูกหมดไอ้เหี้ยลูกหมด ลูกหมดลูกหมดลูกหมดเพื่อน เพื่อนลูกหมดเพื่อน ไทยไฟศึกไทยไฟไทยไฟถล่มโลก ไอ้สัตว์ ไอ อีมิต้าอีมิต้าซีแม็กนอน นอนใส่ลูก ไอ้เหี้ยลูกมีอยู่แค่15 นัดเบนเด็ดเบนเด็ด โอ้ยเหี้ยเอามาแล้วเยอะเลย อ้าวอ้าวอ้าวตัวเดิมมันเนี่ย อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สามกี่ตัวพี่กูเอามีดไปให้
ทึม ทึม พูดเลยคำเดียวทึม ครับเอาครับ เข้าหัวไปดิสัตว์เข้าเฮด ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนั่นดูดของสแต็ก30ใส่18 นัด โอ้ เก็บโคตรเยอะนี่การโซโล่นาราครับจบกันแค่นี้ เชี่ยมันไหวสัตว์